วันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เป็นวันแรกที่ไต้หวันเริ่มใช้มาตรการผ่อนปรนการสวมใส่หน้ากากอนามัยในสถานที่กลางแจ้ง แต่หลายสถานที่ก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่ว่าจำเป็นต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือไม่ อย่างเช่นบริเวณสถานีรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำตาลเหวินหู ซึ่งเป็นแบบลอยฟ้าที่ชานชาลาส่วนใหญ่แม้จะเปิดโล่งแจ้ง แต่ก็ยังจำเป็นต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนอกจากนี้ยังมีศาสนสถานที่มีชื่อเสียงอีกหลายแห่ง ซึ่งมีผู้คนศรัทธาเลื่อมใสและเดินทางไปเยือนเป็นจำนวนมาก อาทิ Zhushan Zinan Temple ที่เมืองหนันโถว Beigang Chaotian Temple และ Xiluo Fuxing Temple เมืองหยุนหลิน ที่หากประชาชนต้องเข้าไปประกอบพิธีกรรมในวัด ยังคงบังคับให้ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัย ขณะที่นักวิชาการด้านพิษวิทยาเห็นว่าคนส่วนใหญ่ยังเคยชินกับการสวมใส่หน้ากากอนามัย ประกอบกับมาตรการตอนนี้ คือการโดยสารขนส่งสาธารณะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย แต่ร้องเพลงในคาราโอเกะไม่ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย แบบนี้แนะนำว่าควรยกเลิกการบังคับทั้งหมดไปเลยจะดีกว่า โดยไม่ต้องแบ่งแยกให้เกิดความสับสน และให้ประชาชนตัดสินใจเองว่าจะใส่หรือไม่ใส่หน้ากากอนามัย มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน